อัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวค่ะ มีคนพบเห็นนะคะว่าโรเซ่ค่ะกับ Teddy นะคะมีการไปเที่ยวนะคะที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งหนึ่งด้วยค่ะ ในขณะที่ลิซ่าค่ะก็ออกเดินทางนะคะไปปารีสเนี่ยเมื่อช่วงเช้าใช่ไหมคะ ก็เห็นบลิงค่ะเขาไปแอบส่องกันดูนะคะว่าเห็นพี่ๆ manager ค่ะ มีการช่วยกันเข็นกระเป๋านะให้กับเต้าลิสเนี่ยลองนับดูเล่นๆเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า 6 ใบกันเลยทีเดียวนะคะ งั้นนะคะที่มีข่าวลือค่ะว่าเธอนั้นจะไปอยู่ยาวๆนะที่ปารีสเนี่ยเป็นเวลา 10 กว่าวันเนี่ยแล้วก็จะกลับนะคะประมาณวันที่ 17 ตุลาคม ก็คงจะมีความเป็นไปได้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเสร็จงานนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะพักผ่อนต่อเลยก็เป็นได้นะคะเพราะว่าเห็นคุณแม่ของน้องลิซ่าเองนะคะเธอก็เดินทางนะคะออกจากประเทศไทยค่ะไปปารีสแล้วนะคะเมื่อช่วงเช้าเหมือนกันค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็เห็น Blink Inter ค่ะเขาก็เอา flight ของน้องลิซ่ามาดูนะคะ ก็คาดว่าค่ะเธอน่าจะถึงปารีสนะคะเวลาประมาณ 18.30 น.นะคะเวลาที่นั่นค่ะ ซึ่งก็จะตรงนะคะกับเวลาไทยก็ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ ส่วนทางด้านพี่ซูนั้นนะคะ เธอก็ยังอยู่ที่ปารีสนะคะ เห็นมาอัปเดตรูปภาพนะคะ เป็นภาพของเมื่อวานค่ะ ที่เธอค่ะไปทำสปามานะคะ ก็เป็นสปาของทาง Dior นะคะ ต้องบอกว่าสถานที่ก็เป็นบรรยากาศที่ดูผ่อนคลายนะคะ แล้วก็สถานที่ก็ดูสวยมากๆเลยค่ะ พี่ซูก็ถ่ายรูปนะคะ กลับมาให้เราได้ดูนะคะ แล้วก็อัปเดตลงใน IG ของเธอด้วยนะคะ ก็เรียกว่าค่ะ สมกับเป็นลูกรักของ Dior จริงๆค่ะ แล้ววันนี้ก็มีการมาปล่อยคลิปเนี่ยถึง 2 คลิปด้วยกันนะคะ คลิปหนึ่งค่ะก็เป็นบรรยากาศค่ะที่พี่ซูค่ะไปเยี่ยมชมช็อปของเขานะคะ แล้วก็มีดีไซเนอร์ค่ะของ Dior ค่ะ ออกมาคอยอธิบายให้พี่ซูฟังนะคะ บอกว่าใบนี้ค่ะออกแบบนะคะมาตั้งแต่ปีคศ 1995 ค่ะ แล้วก็เจ้าหญิงไดอาน่าค่ะ ก็เคยถือซะด้วยนะคะ ซึ่งพี่ซูค่ะ เธอก็อ้อนเลยทันทีเลยนะคะ บอกประมาณว่าแหมฉันรักใบนี้นะ อยากจะได้ค่ะ พอเขาได้ยินเท่านั้นนะคะ ก็ยื่นส่งกลับมาให้เธอนะคะ ประมาณว่าอันนี้ไงเอากลับบ้านไปเลยสิอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งพี่ซูค่ะ เธอก็ถามกลับไปประมาณว่าจริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ทำท่าประมาณว่ากับจะเดินออกจากร้านไปอะค่ะ แล้วก็บ๊ายบายอะไรแบบนี้นะคะ ก็ Dior ค่ะดูแลเธอดีจริงๆนะคะ มีอีกคลิปหนึ่งก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่พาเธอค่ะไปล่องเรือชมกรุงปารีสด้วยนะคะแอดก็เอาโมเมนต์น่ารักน่ารักมาฝากนะคะ พร้อมกับความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ ที่เหลือก็เดี๋ยวรอคืนนี้นะคะ คิดว่าเต้าลิสค่ะ น่าจะถึงที่ปารีสนะ ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งค่ะ ก็มารอดูกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า